คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าครับที่รู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นคนน่าเบื่อคุยด้วยก็ไม่สนุกหรือว่าแบบต่อให้คุยเนี่ยก็ไม่รู้จะชวนคุยอะไรดีแล้วก็รู้สึกว่าเวลาอยู่กับใครเนี่ยบรรยากาศก็จะแบบเงียบๆมันไม่สนุกเอาซะเลยอ่ะคุณเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกกับตัวเองแบบนั้นไหมแน่นอนครับว่าสิ่งที่คุณเป็นเนี่ยมันอาจไม่ส่งผลอะไรมากมายหรอกครับในตอนที่คุณอยู่คนเดียวแต่ถ้าหากเวลาที่คุณต้องเข้าสังคมพบปะคนใหม่ๆเจอเพื่อนใหม่ๆหรือแม้กระทั่งคุณต้องการจะจีบใครสักคนเนี่ยอันนี้ส่งผลแน่นอนและผมรู้ครับว่าสิ่งที่คุณกำลังเป็นอยู่เนี่ยคุณรู้ถึงผลเสียของมันแต่คุณก็ไม่อยากเป็นมันด้วยแต่คุณแค่ไม่รู้ครับว่าคุณจะต้องทำยังไงคุณถึงจะหลุดจากการเป็นนิสัยแบบนี้ได้เพราะคุณรู้สึกว่ามันก็เป็นคุณมาตั้งนานแล้วแต่ผมอยากจะบอกแบบนี้ครับว่าตัวผมเองครับก็เคยเป็นคนแบบนั้นเหมือนกันคนที่พูดคุยไม่เก่งคนที่เงียบไม่อยากคุยกับใครและเป็นคนที่ไม่สนุกผมเคยเป็นแบบนั้นมาก่อนครับแต่ตอนนี้ผมไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วและเป็นขั้วตรงข้ามเลยด้วยซ้ำครับสิ่งที่คุณกำลังเป็นอยู่ครับมันเป็น skill ครับที่มันไม่มีตั้งแต่เกิดแต่มันสามารถฝึกฝนได้ครับตั้งแต่วันนี้ถ้าหากว่าคุณตั้งใจและวันนี้ครับผมจะบอกคุณครับว่าคุณต้องทำยังไงคนถึงจะชอบคุณและรู้สึกว่าอยู่กับคุณเนี่ยมันสนุกแบบสุดๆไปเลยอ่ะโอเคครับมาดูกันครับข้อที่หนึ่งครับก็คือคุณต้องเป็นคนที่ร่าเริงเข้าไว้ครับผมอยากให้คุณลองนึกครับว่าไอ้คำว่าร่าเริงเนี่ยมันต้องเป็นคนยังไงต้องเป็นคนที่ยิ้มใช่ไหมต้องเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีต้องเป็นคนที่หัวเราะใช่ไหมใช่ครับนั่นคือคนร่าเริงครับแต่ผมเชื่อครับว่าความคิดของคุณคือก็พยายามแล้วนะแต่มันก็ไม่ได้แต่ผมอยากให้คุณลองเริ่มจากอะไรที่มันง่ายๆก่อนคุณไม่ต้องไปคิดครับว่าคุณต้องมีมุกตลกคุณต้องชวนคุยเก่งหรือว่าคุณต้องมองโลกในแง่ดีมากมายต้องพูดคำพูดสวยหรูเป็นคุณไม่จำเป็นต้องคิดแบบนั้นผมขอให้คุณเริ่มทำจากสิ่งง่ายๆครับคือคุณแค่ยิ้มกับตั้งใจฟังเรื่องราวของเขาที่เขาพูดการที่คุณแค่ยิ้มและคุณตั้งใจฟังเรื่องราวที่อีกฝ่ายหนึ่งเล่าให้คุณฟังและคุณก็สนุกไปกับเรื่องราวของเขาอะแค่นี้อีกฝ่ายก็สามารถมองได้แล้วว่าคุณเป็นคนที่ร่าเริงคุณทำสิ่งง่ายๆแค่นี้เองนะครับและแน่นอนครับว่าการที่คุณทำสิ่งง่ายๆแบบนี้แล้วคนมองคุณเปลี่ยนไปเนี่ยมันส่งผลทำให้คุณเนี่ยมีความมั่นใจตัวเองมากขึ้นอยากจะทำแบบนี้กับคนต่อไปเรื่อยๆซึ่งมันคือจุดเริ่มต้นที่ดีครับพัฒนาขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งคุณก็ฝึกพูดยังไงดีให้คนที่ฟังเราเนี่ยรู้สึกดีขึ้นพูดอะไรดีให้คนที่ฟังเราเนี่ยรู้สึกตลกกับสิ่งที่เราพูดสิ่งพวกนี้ครับมันไม่จำเป็นครับว่าคุณต้องไปตามใครแต่คุณแค่เป็นในแบบที่คุณเป็นในเวอร์ชันที่มันพัฒนามากขึ้นแค่นั้นเองครับค่อยๆฝึกไปทีละขั้นครับมันต้องใช้เวลาครับเพราะมันคือ skill แต่ข้อห้ามสำคัญเลยนะครับกับการที่คุณอยากเป็นคนที่สนุกร่าเริงเนี่ยคุณห้ามเล่นโทรศัพท์เวลาที่อีกฝ่ายสนทนากับคุณเพราะมันจะดูเหมือนว่าคุณไม่สนใจเรื่องของเขาถึงแม้ว่าคุณจะติดนิสัยยังไงก็ตามคุณต้องเลิกนิสัยนี้เพราะคนเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่อยากคุยกับคุณเพราะเขารู้สึกว่าโทรศัพท์สำคัญกว่าเขาและอีกอย่างนึงก็คือคุณห้ามมองไปทางอื่นบ่อยๆเวลาที่คุณคุยกับเขาเพราะเขาจะรู้สึกว่าคุณเบื่อที่จะฟังเขาและเขาก็จะไม่อยากคุยกับคุณซึ่งแน่นอนว่ามันไม่น่าประทับใจเลยนี่คือข้อห้ามสำคัญนะและข้อที่สองครับก็คือคุณต้องพูดในสิ่งที่คนอยากได้ยินครับคุณต้องรู้ก่อนครับว่ามนุษย์เราเนี่ยครับชอบอะไรและไม่ชอบอะไรมนุษย์เราเนี่ยครับชอบคำสรรเสริญเยินยอชื่นชมแต่สิ่งที่มนุษย์เราไม่ชอบเนี่ยก็คือการถูกต่อว่าการถูกด่าหรือถูกตัดสินเพราะฉะนั้นครับคุณรู้แล้วว่าคนเราเนี่ยชอบอะไรไม่ชอบอะไร สิ่งที่เราต้องทำก็คือทำแต่สิ่งที่คนส่วนมากชอบครับ มันไม่มีเหตุผลอะไรเลยใช่ไหมที่คุณจะไปทำในสิ่งที่เขาไม่ชอบ แต่บางทีครับเราก็มักจะเผลอไป เผลอพูดไม่ทันคิด เผลอตัดสินเข้าไปจะทำให้เขารู้สึกแย่นั้นสิ่งนี้คุณต้องฝึกครับ คุณต้องรู้ครับว่าคนที่เขาพูดอะไรแบบนี้มาเนี่ยเขาอยากได้ยินอะไรจากเรา คุณก็แค่พูดสิ่งนั้นออกไป ผมไม่ได้บอกนะครับว่าให้คุณเป็นคนที่เฟกแต่ทุกเรื่องครับมันมีมุมดีของมันเสมอ คุณจำเป็นต้องฝึกหามุมดีและพูดกับเขา มันไม่มีเหตุผลอะไรครับที่คุณต้องไปพูดในมุมที่ไม่ดี เพราะมันก็ส่งผลเสียต่อทั้งตัวคุณและตัวเขา เพราะฉะนั้นครับฝึกหามุมดีให้เจอครับ ถึงแม้ว่าเรื่องของเขา มันจะดูตลกดูน่าขำดูน่าตัดสินก็ตาม แต่คุณต้องหามุมน่ารักน่ารักตรงนั้นให้เจอ และคนจะชอบคุณ แนวความคิดที่ผมใช้ประจำเลยนะเวลาที่ผมเจอผู้คนคือ คนที่คุยด้วยเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าเขาฉลาดมากเลย อันเนี้ยไม่ภูมิใจเท่ากับคนที่เราคุยด้วย และเขาทำให้เรารู้สึกว่าตัวเราเองเนี่ยฉลาดมาก คุณว่าเราประทับใจอย่างไหนมากกว่ากัน ระหว่างคุณเจอคนที่ฉลาดที่สุดในโลก กับคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณฉลาดที่สุดในโลก คุณชอบเจอคนแบบไหนมากกว่ากัน ถ้าหากว่าคุณชอบเจอคนแบบที่สองจงเป็นคนแบบที่สองให้กับคนอื่นครับและคนเหล่านั้นจะชอบคุณ และข้อที่สามครับก็คือคุณต้องใช้ชีวิตให้สนุกครับมันจะเป็นอะไรที่ยากมากครับ ถ้าหากว่าคุณใช้ชีวิตน่าเบื่อ แต่คุณต้องเป็นคนสนุกต่อหน้าคนอื่น มันไม่เป็นมาจากตัวตนของคุณนะครับ มันเป็นมาจากการที่คุณเนี่ยแกล้งเป็นมัน เพราะฉะนั้นครับ มันจำเป็นครับว่าคุณต้องใช้ชีวิตของคุณให้สนุกด้วย ถ้าชีวิตของคุณมันจำเจน่าเบื่อ คุณออกไปหาอะไรใหม่ๆทำ ออกไปสถานที่ใหม่ๆ ออกไปเจอผู้คนใหม่ๆ หาจุดที่มันสนุกในชีวิตของคุณนะครับ เราทุกคนมีจุดสนุกในชีวิตของเราทุกคน คุณต้องหามันให้เจอ และทำให้มันสนุก และเมื่อนั้นคุณจะเป็นคนที่สนุกและมีเสน่ห์ได้ง่ายมากขึ้นครับ และแน่นอนครับว่าเมื่อคุณทำสิ่งเหล่านี้ครับไปเรื่อยๆนะ เพื่อนๆ คนรอบตัวคุณเขาจะเริ่มรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่อยู่ด้วยสนุกสบายใจ ผ่อนคลาย ตลกเฮฮา และพอคุณทำไปสักพัก คุณจะเริ่มรู้สึกเลยว่า เริ่มมีคนเนี่ยอยากเข้าหาคุณอยากอยู่ใกล้คุณ ซึ่งนั่นเป็นสัญญาณที่ดีแล้วว่าคุณมาถูกทางละ คุณควรทำมันต่อไป อย่างที่ผมบอกคุณไปครับว่านี่คือ skill ครับที่พวกเราไม่ได้มีกันมาตั้งแต่เกิด แต่พวกเราต่างฝึกฝนกันมาทั้งนั้น และผมก็เป็นคนหนึ่งที่ก็ฝึกฝนมาเหมือนกัน และคุณก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถฝึกฝนและพัฒนาตัวเองได้ ถ้าหากว่าคุณเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ ผม Chong Charis ครับ